Yuusha Yamemasu ฉันน่ะเลิกเป็นผู้กล้าแล้ว ได้วันฉายแล้วนะครับ คือที่สปริง 2022 นี้ ปล่อย Key visual ตัวใหม่แบบมัดรวมตัวละคร ก็มีผู้กล้ายืนกลางนะครับ ดูจะใส่เสื้อเปล่าๆ ไม่มีอะไร นอกจากโลลิเฟอร์บี้เกาะแกะเป็นโปเกมอนนะครับ โอเนจังสาวแว่นสายคิดวิเคราะห์แยกแยะหัวเหลือง อันนี้กี่กล้ามโตร้อนแรง เพื่อนสายเงียบมีปมในใจ และจอมมารสาวสุดน่ารักคนดีคนงามนั่นเอง ผมยอมใจให้กับ character design ของเรื่องนี้นะครับทำจอมมารออกมาได้ น่ารักจริงๆฮะ ผมถึงได้บอกไงฮะว่าเรื่องนี้มันเลิกเป็นผู้กล้าไปจีบจอมมาร <laughs> ลีโอ Demon Heart ผู้กล้าสุดแกร่งที่ระแวงเกินเหตุ กอบกู้โลกจากจอมมารมาได้ แต่กระนั้นผู้คนต่างหวาดกลัวพลังพระเอกเทพของเขา จนถูกขับไล่ เมื่อไม่มีที่ไป หนทางเดียวคือไปอยู่ฝั่งจอมมารที่กำลังย่ำแย่นั่นเอง ผู้กล้า วีรกรรม จอมมารและความรักตกลงแล้วที่มันแย่น่ะ มันฝั่งจอมมารหรือโลกใบนี้กันแน่ ถ้าเกลียดฉันนักแล้วก็ ฉันก็จะบดขยี้โลกใบนี้เอง